โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมสิ่งที่หายไปกันเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้มา อี พี ที่สี่แล้วครับจะถึงไป อี พี เยอะๆจนกว่ามันจะจบอะน่าจะไม่มีที่สิ้นสุดเลยโอเคกันไกล ถูก มาครับอ่ะ อ๋อเลย ใช่ไหม อ๋อ pickaxe นึกว่าอะไร โอเค ปันแจ โอเค ไว้ผมอัดคลิปมันไกลกันไป อ๋อ ดูแล ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ โอเค ฟิง กระรอก เคลียร์ดีๆ เคลียร์ดีๆพอละ แม่ง เลิฟ แล้วก็ โอเคผ่านละ เอาขามา เอาไม่ใช่อะ คนปะวาดคน ว้าวาดคน เดี๋ยวอะยังวาดยังไม่เสร็จเลย หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก ฮัลโหล อะไรอะ อ๋อรู้แล้วยาวๆเลยอะ คืออะไรอะ มั่วดิ งงอันเนี้ยยังคง สายเชือก นึกว่าอันนั้น เออ โอเค โอเค โอ้ easy นะ อย่าพูดเลยเถอะไม่งั้นมันจะแพ้แน่นอน มั่วในการใช้ได้โอเค เชือกธนู โอเคต่อไปก็ปรนดอนดอน ต้องเหี่ยวเหี่ยวมันแมงกะพรุนหน่อย ไม่ใช่ เออ หัวล้านแล้วก็ อะไรอ่ะ คิมต้องวาดผม อ๋อหมวกก็ต้องว่าผมอันนี้ก็ต้องพิงไฟโอเคไม่ใช่ พิงแล้วก็มีไฟ ไฟ โอเคเอาดีๆผมจะเอาดีๆแหละโคตรยากอะ โอเค Hi โอเคดี กล้ามแบบ เอาดีๆ เออมันต้องดีๆด้วยครับโอเค แล้วก็ <laughs> อ้าว คืออะไรหมุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลองทิศปะ ปึ๊บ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 หมุดดิ ปึ๊บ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  ปึ๊บปากอะ คืออะไรอะ ปีก ไม่ใช่ผมขอเปิดโฆษณาดูนี้ก่อน มากันแล้ว อ๋อมันคืออะไรอ่ะอย่าเพิ่งขอปิดเน็ตก่อน Shut up Shut up แม่งขึ้นไปดิไอ้นั้นอ่ะ ปิดเน็ต รัวมัน หาไม่รู้อะ แม่งยังมาอีกทีแล้วก็สิ กลับมาอีกแล้วอันนี้ก็ต้อง อะไรอ่ะ เด็กเหรอ วาดเด็กเล่น คืออะไรอ่ะมันงงมากเลยอ่ะอ๋อรู้แหละ นี่ อันนี้ก็ง่ายอยู่ ฮอปปาลิส โอ้ยแม่งโฆษณาอีกแยะ เคกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า อะไร มันมีอะไรด้วย เป๊ป อะไรอ่ะ มันงงอีกแล้ว อะไรอ่ะ ลายปะ ผมลองไลน์ก่อน ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ผมงงไอ้ตรงนี้ตลอดเลยผมต้องเปิดเน็ตเล่นน่ะ เพราะมันไม่รู้อ่ะ โอเคปิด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 โอเคมาแล้วอ๋อเขา ฉลาม เคเกต ปีกผีเสื้อเราจะร้องทำไมเนาะ อ๋อไม่ได้ร้องไห้แล้วก็ร้องไห้ อะไรกล้วยเหรอ คืออะไรอะ กรงเล็บค่ะ คืออะไรย่าผมงง เขาเหรอ โอเคครับ อี พี ที่สี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืม สวัสดีครับ ห้ามให้มัน อย่าลืมนะครับกดติดตาม หรือว่า ให้ถึงหนึ่งล้านเลยนะครับ จะได้ไม่ลืม